สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาเล็กๆ น้อยๆสำหรับ ในส่วนของ Equilibrium of Rigid Body ใน 2 มิติกันบ้างนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่เรากำลังจะพูดถึงกันอยู่นี้เขาเรียกว่า Two and Three Force Member ครับ ในปัญหาในรูปแบบการที่เราพิจารณาถึงปัญหาในระบบในการสมดุลนี้นะครับ สมดุลเนี่ยสำหรับแรงที่ member หนึ่งหรือชิ้นงานชิ้นหนึ่งถูกกระทำด้วยแรงเพียง 2 แรงนะครับแรงเพียง 2 แรง หรือแรงเพียง 3 แรง ถ้า 2 แรงก็เรียกว่า two force member ถ้า 3 แรงก็เรียกว่า three force member ทุกท่านครับ ประเด็นปัญหามันสำคัญอยู่งี้นะครับ ถ้าคนไหนมองออกมองชัดมองเคลียร์ก็สามารถช่วยเหลือให้คิดในปัญหานั้น ลดความซับซ้อนลงมาได้ ลดสมการในการคำนวณลงมาได้ แต่คนไหนดูไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถใช้รูปแบบเดิมในการพิจารณาได้ เนาะแต่ประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากให้พิจารณากันก็คือ two force member นะครับ เพราะว่าสำคัญในการพิจารณาว่า แนวแรงครับ ถ้าเกิดมีแรงสองแรงมากระทำต่อชิ้นงาน เมื่อจะเกิดความสมดุลได้ครับ จะเกิดความสมดุลได้ แรงสองแรงนี้ครับ จะต้องมีขนาดเท่ากันครับ มีขนาดเท่ากัน และมีทิศกันทางตรงกันข้าม มันถึงจะสมดุลไงนะครับผม กระทำกับชิ้นงานเดียวกันจะสมดุลกันได้ ก็แน่นอนว่าต้องมีขนาดเท่ากันและทิศทางตรงกันข้าม ถ้าคุณมีขนาดเท่ากันนะครับ แต่ทิศทางของคุณสเปสปาย เป๋ไปนะครับ ไม่อยู่ในแนว line of action เดียวกัน พอเอามาบวกมาลบกันมันก็ไม่สมดุล ดังนั้นถ้ามี 2 แรงที่กระทำกับ member นะครับ2แรงที่กระทำกับ member ชิ้นหนึ่ง มีแรงหนึ่งมากระทำถ้าวัตถุจะสมดุล มันจะส่งผลให้อีกแรงหนึ่งกระทำนั้น ก็มีขนาดเดียวกันในทิศทางตรงกันข้าม อันนี้พอเข้าใจได้นะครับ อันนี้พอเข้าใจได้ ก็แน่นอน มันจะสมดุลได้ sigma F เท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะ มันก็ต้องมีแรง ดึงที่มีทิศทางเดียวกัน ที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันข้าม มี line of action เดียวกันนะครับ แต่พุ่งตรงไป คนละทิศคนละทาง ตัวนี้สำคัญครับสำคัญในเรื่องต่อไปที่เราจะพิจารณา structure analysis เพราะว่าไอ้ชิ้นส่วนที่เป็น truss แต่ละตัวนั้น มันก็เป็นชิ้นส่วนที่ ชิ้นส่วนแต่ละตัวนั้นนะครับ ถูกกระทำด้วยแรงจุด 2 จุด มันเป็น two force member ก็จะก่อให้เกิดแรงในลักษณะที่มีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดเข้าไปนะครับ compression หรือแรง tension นะครับ ก็จะมีลักษณะ ขนาดเท่าแต่ทิศทางตรงกันข้าม เดี๋ยวพอไปถึงตรงนั้นนะครับ เราก็จะพูดกันอีกครั้งหนึ่ง เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ two force member ครับ มันมีลักษณะอย่างนี้ อีกทีหนึ่งคือตัว T force member ครับ T force member นั้นก็จะมีลักษณะคือจะเกิด T force member ได้ก็คือต้องมีแรงกระทำกันทั้งหมด 13 แรง ปัญหาต่อมาที่เราต้องรู้จักกันก็คือว่า มันจะมีอยู่ 2 กรณีครับที่เกิด T force member ถ้าเกิด line of action ของแรงสองแรงนั้นของแรงสองแรงนั้น ไปรวมอยู่ณจุดจุดหนึ่ง อีกแรงแรงหนึ่งครับ จะถูกบังคับไปครับ ไปเขาเรียกว่าไป concurrent กัน คือไปรวมกันณจุด O ถ้ามีแรง 3 แรงกระทำกับ member นะครับ มีแรง 3 แรงกระทำกับ member ในลักษณะในภาวะสมดุลนั้น ถ้าสองแรงไปรวมกันแล้วณจุด O อีกแรงหนึ่งจะถูกบังคับให้วิ่งเข้าไปหาอีกจุด O ทันที เรียกกรณี three force member อย่างนี้ว่าครับ เป็นการ concurrence กัน หรือไปรวมกันณจุดจุดหนึ่ง พอไปรวมกันณจุดจุดนี้มันก็สมดุลนะสิครับ เพราะว่าไป take moment sigma moment รอบจุด O มีค่าเท่ากันกับ0ไงมีค่าเท่ากันกับ0ทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอ ก็อันนี้พอมาออกนะฮะว่า line of action ของแต่ละตัวนี้พุ่งเข้าไปหาจุดใดจุดหนึ่ง take moment ที่จุดดังกล่าว ก็ทำให้นะครับ ก็ทำให้ moment มีค่าเท่ากันกับ0สมดุลครับ สมดุล ทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าเกิดครับ ถ้าเกิด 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 มันขนานกันครับสองแรงอีกขนานกัน ก็จะถูกบังคับไปอีกแรงหนึ่งนั้น เพื่อจะรักษาสมดุลไว้ อีกแรงหนึ่งก็จะมีลักษณะขนานกันเช่นเดียวกัน หรือบ่อยครั้งที่เราเรียกว่า ไอ้สามแรงนี้จะไปตัดกัน มันขนานกันนะครับ อาจจะไปตัดกันที่ infinity ตัดกันที่ infinity นะครับ ก็เหมือนความรักของเรานะครับที่ขนานกัน อาจจะตัดกันสักวันหนึ่งนะครับ อยู่ที่ infinity นะครับ ไม่รู้ในชีวิตนี้นะครับจะนิพพานก่อนหรือเปล่า กว่าความรักทั้งสองเราจะมาตัดกันแม่นะพูดเล่นไปเรื่อยนะครับเล่นไปเรื่อย มองออกใช้ง่ายนะครับ มองไม่ออกไม่เป็นไรใช้เทคนิคการทำเหมือนเดิม แต่ผมก็ขออนุญาตหน่อยละกันเดี๋ยวผมวาดรูปไม่สวยนะครับสำหรับข้อ 7 เป็นโจทย์สำหรับที่ถ้าคนไหนดู Two Force Member Three Force Member ก็ต้องมีโจทย์ข้อนี้ขึ้นมาละฮะในการอธิบายเป็นโจทย์ข้อที่ค่อนข้างคลาสสิกแน่ที่สำคัญครับ มันคลาสสิกตัวหนึ่งก็คือสามารถวิเคราะห์ได้ Two Force Member แล้วก็ Three Force ไปในแถบเดียวกัน ดูนะครับว่าถ้าเรามองออกว่าเป็น Two Force Member นั้นจะง่ายขนาดไหน ทุกท่านครับพอผมไปดูไอ้ลักษณะชิ้นนี้ครับ ผมขออนุญาตไปดูลักษณะชิ้นนี้ครับ คือชิ้นที่เรียกว่าชิ้น BD ครับ ชิ้น BD ชิ้น BD โอเคละครับ ก่อนจะไปดูชิ้นนั้นก็ลืมกันละสนิทเลยว่าต้องแปลโจทย์ก่อน ไอ้ตัว A เนี่ยเป็น pin support connect ครับ connect กับอีกตัวหนึ่งนะครับ connect ครับกับ to นะครับ to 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 a short link BD as shown in fig คำถามก็คือว่า if the weight of member is negligible นะครับ weight ไม่คิดนะครับ เพราะถ้า weight คิดมันจะไม่เป็น T force member เนาะเดี๋ยวเราไปดูว่า weight คิดมันแรงมันจะเกินนะครับ แรงจะเกินจะอธิบายเรื่อง T force member ไม่ได้ โอเคครับ เขาบอกว่า แล้วให้หาครับ ให้หาแรงที่กระทำใน pin A ครับ ให้หาแรงที่กระทำใน pin A ว่า pin A มีแรงกระทำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตเลยนะผมขออนุญาตใช้รูปภาพของเขาในการทำเลย จะได้มองเห็นชัดๆนะครับมองเห็นชัดว่ามันใช้งานยังไง เพราะผมเข้าใจ ผมวาดรูปไม่สวยนะครับ ผมวาดรูปไม่สวย ดังนั้นผมจะขออนุญาตใช้รูปเขาเลยแล้วกัน เพราะโจทย์ในการหา two force กับ three force member นั้น น้อยเหลือเกินครับ น้อยเหลือเกิน ส่วนใหญ่เราใช้step เดิม sigma f เท่ากับ 0 ก็คือ sigma fx sigma fy แล้วก็ sigma moment เท่ากันกับ 0 แต่พอคุณไปดูครับ คุณไปดูไอ้ตัวชิ้นที่เป็น BD เนี่ยครับทุกท่านครับ ผลปรากฏว่าครับ มันมีแรงกระทำเพียง 2 จุดเท่านั้น นั่นก็คือแรงที่อยู่ที่ตัว B กับแรงที่อยู่ที่ตัว D เอาล่ะอาจจะแตก x แตก y แต่ว่าแรงลัพธ์สุทธิแล้วออกมามีค่าเท่ากันครับผม มีค่าเท่ากัน มีค่าแรงลัพธ์ออกมาแล้วก็จะมีค่าเป็นแรงหนึ่งแรงจำได้เนาะถ้าแตก x แตก y ก็แรงลัพธ์ก็คือ FR ไอ้แรงลัพธ์ที่กระทำกับ B กับแรงลัพธ์ที่กระทำกับ D ฮะไม่มีอะไรเลยกระทำกับชิ้นนี้นะครับ ระหว่างชิ้นนะครับ ไม่มีอะไรกระทำกับเขาเลย ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่า two force member ครับ เมื่อมีแรงมากระทำกันกับ D ในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ มันก็ถูกบังคับว่าก็ต้องมีแรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงกันข้าม อยู่ใน line of action เดียวกัน อยู่ใน line of action เดียวกัน เราเลยสามารถเขียนได้เลยว่า ถ้าตัวนี้เป็น F ที่จุด D มันก็จะมีค่า อันนี้ก็เป็น F ที่จุด B แต่สุดท้ายแล้วก็ลบออกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น F เท่ากัน ไม่ต้องห้อย B ไม่ต้องห้อย D ให้เสียเวลา เพราะขนาดของเขานั้นเท่ากัน อาจจะทิศทางตรงกันข้ามแล้วค่อยไปดูกัน พอไปดูครับชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป ไปดูที่ pin ฮะ ไปดูที่ pin ผลปรากฏว่าที่ pin เนี่ยก็จะมีแรงลัพธ์ออกมาค่าหนึ่งเพราะเราแตกออกมาเป็น fx กับ fy เนาะ pin support แตกมาเป็น fx กับ fy แต่ปัญหาต่อมาก็คือว่าพอแตกออกมาเป็น fx กับ fy แล้ว รวมกันเสร็จก็ได้ fr ค่าหนึ่ง ทุกท่านครับ ความสวยงามมันเกิดขึ้นก็คือว่า พอผมไปต่อแนวแรงไอ้400 นิวตันที่อยู่ที่จุด C แล้วก็ไปต่อแรงครับอยู่ที่จุด B ไอ้สองแรงนี้มันไปเจอกันที่จุดนัดพบครับ มันไปเจอกันที่จุดนัดพบ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า มีแรงกระทำที่จุด C มีแรงกระทำที่จุด B และก็มีแรงกระทำที่จุด A มีแรง 3 แรงกระทำกัน เอ๊ะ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 เดี๋ยวก่อน นี่มัน T force member นะครับ พอเป็น T force member ก็แสดงว่าอีกชิ้นหนึ่งนี้ไอชิ้นแรงรับของ FA นี้มันถูกครับถูกบังคับหรือว่าเนื่องในลักษณะการสมดุลเนี่ยมันถูกบังคับว่าให้วิ่งเข้าไปหาจุดนี้ครับจุด O ก็ได้จุดดังกล่าวที่เขาไปรวมกัน ทุกท่านครับ พอเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็สามารถหาแรงได้แบบง่ายๆเลยครับ เราสามารถหาแรงได้แบบง่ายๆโดยอาศัยสามเหลี่ยมธรรมดาก็หาแรงได้ไม่ต้อง take moment นะครับไม่ต้อง take moment ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็คงเขียนตรงนี้เป็นนะครับสมมุติแยกออกมานะเป็น FAX นะครับแล้วก็เป็น FAY แล้วก็ take moment ที่จุด A หาแรงแล้วค่อยไป sigma FX เท่ากับ0 sigma FY เท่ากับ0แต่เรามองออกตัวนี้เป็น T force กับ Two force member แล้วมันเลยลดรูปออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ยกของเข้ามาเลยนะครับยกของเข้ามาเลย หากินง่ายครับหากินง่ายอย่าลืมนะสนับสนุนหนังสือเขาด้วยนะครับตามหลัก free use เนาะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวถ้าผมอัดเสร็จนะครับผมอาจจะมีการแจกหนังสือนะครับแจกหนังสือของท่าน RC Hibbeler เนี่ยแหละนะครับแจกแต่ว่าไม่ใช่ฉบับล่าสุดด้วยฉบับล่าสุด ทั้ง Engineering Mechanics of Material แล้วก็มี Vibration ด้วยนะครับแล้วก็มี Static แล้วก็มี Dynamic ด้วยมีครบทุกเล่มนะครับเป็นคนบ้าสะสมเทคแต่คิดว่าน่าจะ ได้แบ่งปันกันเอาไปใช้เนาะเพราะว่ากว่าผมจะกลับมาเป็นอาจารย์จริงๆก็อีกบวกไปอีก8ปีฮะปี2028นะครับหนังสือมันก็น่าจะออกมาใหม่แล้วนะครับ หนังสือเล่มที่ผมมีอยู่อาจจะเก่านะครับเก็บไว้ก็ปวกกินเฉยๆพูดแล้วดูดีไหม ดังนั้นแต่ไม่รู้ว่าจะอัดเสร็จไม่รู้ว่าจะปิดเนื้อหาอัดเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวอัดเสร็จแล้วผมก็จะ แจกนะครับเป็นหนังสือที่เป็น hard cover นะครับเป็น hard cover ไม่ใช่เป็น e-book เนาะนะครับ คลาสสิกเลยทีเดียว โอเคครับพอไปดูลักษณะกันอย่างนี้ครับทุกท่านครับผมก็ไปดู two force member กับ three force member แน่นอนนะไอ้ก้อนนี้นะไอ้ก้อนนี้ก่อนหน้านี้เราบอกว่ามันอันนี้มัน 0.2 อันนี้มัน 0.2 นะครับพอ 0.2 กับ 0.2 เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเป็นมุมฉากนะครับ ที่เป็นมุมฉากแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก หน้าจั่ว พอสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วไอ้ 0.2 0.2 ก็แน่นอนว่ามุมเนี่ย2ตัวจะเท่ากันก็คือเท่ากับ 45 ไอ้ตัวนี้เท่ากับ 45 แล้วก็เลยอาราธนาเรียนเชิญเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ ไอ้นี่ก็เป็น F นะครับเป็น F นะครับ FB กับ FD เอามาไว้ที่ B นะครับเอาไว้ที่ B แน่นอนเนาะมันเป็น action reaction พอไปดู member B ไปดู member นะครับ B นะครับ BD นั้นไอตัวนี้เป็นแรง tension มันพอเป็นแรง tension แรง tension จอกจากจุดเสมอนะครับพอไปอยู่ตรงนี้มันก็กลายเป็นนะครับมันก็กลายเป็นดึงกันนะครับเป็นแรงที่ใช้ในการ ดึงเหนี่ยวรั้งตัวนี้ไว้นะครับเป็นแรง FB action reaction กัน โอเคนะครับอันนี้น่าจะพอจำได้นะครับพอถอดออกมาไอ้ action reaction นี่ต้องดูให้ชัดนะครับว่าไอ้ตัวหนึ่งกระทำกับเขาพอไปถอดออกมานี่ครับ ไปถอดออกมาถูกดึงนะครับไอ้นี่ถูกดึงพอไอ้นี่เป็นแรง tension ไปอยู่มุมนี้ก็จะเป็นการถูกดึงเช่นเดียวกันเนาะ action reaction ไอ้กลัวงงแต่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะอันนั้นกันเอา โอเคครับพอไปดูลักษณะดังกล่าวเอ๊ะถ้าผมจะใช้ sigma fx กับ sigma fy นี่จบเลยนะ ถูกต้องปะเพราะว่าถ้าผมใช้ sigma fx ครับ ผมใช้ sigma fx เนี่ยมีค่าเท่ากันกับ0ผมก็บอกว่าไอ้ fa เนี่ยนะครับ fa cos theta เห็นไหม fx นะครับผมก็แตกเป็น fa cos theta กับ fa sin theta นะครับแล้วก็ไปลบกับ f นะครับ cos 45 นะครับ f cos 45 นะครับ f cos 45 แล้วก็ไปบวกกับ 400 นิวตันมีค่าเท่ากันกับ 0 และถ้าผมไปพิจารณา sigma f sub y เนี่ยผมก็ได้เลยนะว่าไอ้ fa นะครับ fa sin theta นะครับ fa sin theta sin theta อยู่นี่ fa นะครับ fa sin theta นะครับและก็ไปนะครับไปลบกับ f sin 45 นะครับอยู่นี่นะครับ f sin 45 f sin 45 มีค่าเท่ากันกับ 0 เห็นไหมฮะสองสมการ2ตัวแปรผมแก้สมการหาได้เลย บางคนว่า2สมการ2ตัวแปรได้ไงคุณไม่เห็นหรอว่าเซตาคุณหาไม่ได้ปะโถ หาไม่ได้ได้ไงล่ะฮะถูกต้องปะ ผมหาได้นะครับเราหาได้ไอเซตาดังกล่าวนี้หาได้สบายมาก เพราะเรารู้แล้วว่าไอตัว2ตัวนี้นั้นนะครับไอตัว2ตัวนี้นั้นขออนุญาตกลับมารูปเดิมนะจะได้เห็นกันชัดๆไอตัว2ตัวนี้นั้นนะครับตัว2ตัวนี้เนี่ยไปรวมกันนะครับที่จุดจุดหนึ่งไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งคำถามคือด้านนี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ไอ้ด้านนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราบอกว่าไอ้จากนี่ถึงนี่จากนี่ถึงนี่นะครับคือ 0.5 นะครับจากนี่ถึงนี่ก็ 0.5 มุมนี้ 45 มุมนี้ 45 คุณหนูคนนี้ก็ 0.5 เหมือนกัน ทันไหม มันเป็นสามเหลี่ยมคราวนี้ผมอยากหามุมเซตาไอเซตามันอยู่ตรงนี้เซตามันอยู่ตรงนี้ ผมก็คิดไปหาว่าเอ้ยมันคงเป็นสามเหลี่ยมรูปนี้ละมั้งนะครับไอ้สามเหลี่ยมรูปนี้ละมั้งนะครับสามเหลี่ยมรูปนี้ละมั้ง สามเหลี่ยมรูปนี้ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้คือ 0.7 ฮะ ถูกต้องไหมฮะ เพราะจากนี่ถึงนี่วิ่งไปข้างบนจากถึงจุด O มันคือ 0.5 ครับ วิ่งลงมาข้างล่างมันคือ 0.2 รวมกันเป็น 0.7 ครับ เท่านั้นเนี่ยพอครับเรารู้จากไอ้สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว ข้างบนนี้จากไอ้ตัวด้ามมือตัว C ไปถึงจุด O นั้น 0.5 เดชะบุญครับว่าจากพิน A ไปถึงไอ้แนวลายของไอ้ตัว C นี่คือ 0.1 พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า เรียกได้ออกมาว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0.4 ดังนั้นเซตาก็หาได้แล้วล่ะครับว่า แท้จริงแล้วไอ้เซตานั้นมีค่าเท่ากับ arctan ครับ arctan ข้ามฉากชิดฉากและก็ข้ามชิด สูตรไซน์คอสแทนนี่นะ 0.7 หาร 0.4 มีค่าเท่ากับ 60.3 องศา ความยากของ T-force member คืออยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าดูออกหรือเปล่านะครับ บางคนว่าไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยไม่หาเซตาไม่หาเซตา take moment ดูน่าจะง่ายกว่า สุดแล้วแต่ วิชานี้คือการให้เครื่องมือครับ ส่วนทุกท่านจะเอาไปทิ่มแทงก็สุดทิ่มแทงด้วยกระบวนท่าไหนก็สุดแล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการให้เครื่องมือทุกท่านไป มันเป็นวิชาพื้นฐานนะครับ ส่วนจะไปประยุกต์ต่อกับโปรเจกต์ของท่านกับงานของท่าน และก็รายวิชาต่อไป ก็สุดแล้วแต่กับประสบการณ์ที่ทุกท่านได้รับนี่พูดเท่อีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะไอ้ดูมุมนี้ให้เป็นนะครับ กลัวไปตายกันตั้งแต่ตัวสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมฉากนะครับ ไอ้นี่ 45 อันไอ้นี่ 45 นะครับผม เดี๋ยวนะสองด้านมันเท่ากันเนาะ พอได้เซตาออกมาแล้วเสร็จสรรพก็แทนเซตาลงไปนะครับ ทุกท่านครับ ได้เซตาออกมามีค่าเท่ากับ 60.3 องศานะครับ เอาล่ะเวลาน่าก็จะพอสมควรแล้วผมก็ขออนุญาตใส่เลยแล้วกันว่า ไอตัว FA นั้นพอพิจารณาออกมามีค่าเท่ากับ 1.07 กิโลนิวตัน ส่วนคุณหนู FB นั้นคิดออกมาก็จะมีค่า 1.32 กิโลนิวตันครับ สบายๆครับ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าดู T-force member ไม่เป็น ผมก็ขอฝาก Two Force member ไว้หน่อยละกัน โดยส่วนใหญ่แล้วไอ้เรื่องโครงสร้าง truss และก็ structure analysis เนี่ยนะครับ คงจะไปหลังจากบทนี้นะครับ หลังจากบทนี้ก็คงไปเจอกันหลัง midterm นะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นเราก็จะเน้นย้ำกันอีกที แต่ให้เข้าใจว่าเวลามันจะเกิดสมดุลได้สำหรับ two force member นั้น มันก็ต้องมีแรงในลักษณะที่เป็นอยู่ในขนาดเท่ากันทิศทางตรงกันข้าม และก็อยู่ใน line of action เดียวกัน ซึ่งก็ make sense ฮะ มันจะสมดุลกันได้มันก็ต้องอยู่ใน line of action เดียวกัน sigma F มีค่าเท่ากันกับ0นี่ฮะถูกต้องไหมฮะ พอ sigma F มีค่าเท่ากันกับ 0 นอกจากนั้นคือ sigma moment รอบจุด B ก็มีค่าเท่ากันกับ 0 เพราะ 2 แรงนี้พุ่งเข้ามี line of action ผ่าน B ไป sigma moment นะครับรอบจุด A ก็มีค่าเท่ากันกับ 0 เพราะ 2 แรงนั้นมี line of action ผ่าน A นี่แหละฮะคือ two force member กับ T force member ยังก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยเนาะมองออกก็ง่ายนะครับมองออกก็ง่ายแต่มองไม่ออกก็ขอให้พึงระลึกไว้ว่าไอ้ two force member นี้นะครับ ขนาดเท่าทิศทางตรงข้ามอยู่ใน line of action เดียวกันเดี๋ยวจะได้ไปใช้ต่อนะครับส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้กันนะครับส่วน T force member นั้น ก็แน่นอนนะมันบางทีมันก็มองรูปยากมันหาเซตายากอาจจะไม่สู้ วิธีเดิมๆของเราของเคยๆก็คือเช็คโมเมนต์ที่จุด A เลยก็ได้เหมือนกันลองทำดูฮะลองทำดูไม่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าเรามีโจทย์เยอะแล้วก็จะค่อยๆเสนอทีละเรื่องแล้วก็แนะนำว่ามันทำได้นะครับมันทำได้ถ้ามีเวลามีโอกาสก็ลองทำดู โอเคแล้วครับสมควรแก่เวลาแล้วนะครับสมควรแก่เวลาแล้วก็ไปตะลุยโจทย์กันต่อเลยนะครับน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวมี fundamental problem อีกสักนะครับน่าจะสัก4ข้อแล้วก็ตะลุยโจทย์นะครับและผมก็จะ ปิดไอ้2มิตินี้แล้วก็ไปตะลุยโจทย์อีกเล็กน้อยนะครับกันไว้กันไว้กันแนวโจทย์ที่ไม่ได้มานำเสนอในฉบับนี้นะครับโอเคครับแล้วเจอกันครับอย่าลืมนะครับคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับเจอกันในตัวอย่างที่8ครับสวัสดีครับ